วิธีการที่ผมทำแบบนี้เป็นอย่างไร สั่ง polygon นะครับ พิมพ์ pol space bar ครั้งหนึ่ง ที่บรรทัด command ก็จะถามว่า polygon enter number of side นะครับ ก็คือหกเหลี่ยมนะครับ space bar ครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับ เขาจะถามว่า specify center of polygon or วงเล็บ edge นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม Expert เขียนแบบนะครับ นอกจากการทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนโปรแกรมเกี่ยวกับการเขียนแบบโดยใช้โปรแกรม AutoCAD นะครับ ผมจะต้องทำการอัดวิดีโอโดยใช้โปรแกรม CAMTASIA นะครับ ซึ่งเทคนิคลูกเล่นต่างๆ ของเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือการซูมเข้าและซูมออกในตำแหน่งเดิมนะครับ ผมจะบอกขั้นตอนเพื่อนๆ อย่างละเอียดเลยนะครับ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนทำการเปิดโปรแกรม CAMTASIA เพื่อนๆมีนะครับ โดยของผมเป็น CAMTASIA Studio 8 นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าในโปรแกรม CAMTASIA แล้วนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนทำการเปิดโปรแกรมที่เพื่อนจะทำการบันทึกหน้าจอนะครับ ก็คือโปรแกรม AutoCAD นะครับที่ผมทำอยู่นะครับ ก็เปิดโปรแกรมแล้วนะครับ และให้เพื่อนไปที่โปรแกรม CAMTASIA อีกทีนะครับ แล้วกดปุ่มนี้นะครับ Record the Scene นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งก็จะเกิดหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะครับ เพื่อนๆ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนทำการบันทึก โดยที่ว่าบันทึกนั้นจะต้องมีส่วนที่เพื่อนๆจะต้องการขยายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบันทึกให้เพื่อนดูนะครับ โดยที่นะครับเราจะทำการบันทึกนะครับ โดยที่ตอนนี้นะครับ ผมได้เปิดกล้องของโปรแกรม CAMTASIA อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาเมาส์ไปใกล้ก็จะเห็นรูปตัวผมนะครับ ก็คือผมเลือกตัว Green Screen นะครับ ซึ่งผมได้เคยสอนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ เพื่อนๆไปติดตามชมได้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวของ Record นะครับ อันนี้ผมได้ตั้งค่า F9 เป็นตัวเปิดปิดการบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการบันทึกแล้วทำการเปลี่ยน layer ตัวนี้นะครับ โดยที่ว่าเราจะต้องไปตัวของ Dimension ตัวนี้ ซึ่งผมจะทำการซูม Dimension ของเมนูไอคอนของ Dim แล้วก็ตัวของสีนี้นะครับ ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เมื่อเราทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนเราจะได้ตัวของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนของ ถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนของหน้าจอผู้สอนก็คือตัวผมนะครับ แล้วก็ส่วนของหน้าจอนะครับ เพื่อนๆ เราก็จะไปต่อกับวิดีโอที่เราทำการได้บันทึกก่อนหน้านั้นนะครับ และจากนั้นนะครับ ผมจะปรับตัวของหน้าคอมนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ พอประมาณ แล้วก็มาปรับตัวผมนะครับ ให้อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่ง ผมก็จะ ตัด background ออกนะครับ ตามที่เคยได้ทำวิดีโอไว้ก่อนนั้นนะครับ แล้วก็เลือกตัวของ Drop Shadow ก็คือมีเงานิดนึงนะครับ ให้เกิดเงา แล้วเราไปดูส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำการขยายนะครับ เราก็ต้องฟัง ตัวคำพูดของเรานะครับ ว่าได้ถึงส่วนไหนของวิดีโอตัวนี้นะครับ